ครับมาเบิ่งหน่อไม้คือเก่าแล้วพี่น้อง ซ่องนี้หาอยู่หากินเนาะครับเนาะเอาหยังมากมายซ่องนี้ซ่องนี้บ่มีความรู้เลยครับเด้อหาอยู่หากินแบบบ้านๆนะครับ เอ่อนี่พี่น้องหน่อไม้ไอ้อันนี้ ไผ่กิมซุ่งเนาะตัวนี้บ่เคยมาไทยคือแต่ก่อนนี่มันบ่ทันได้ออกเนาะ นี่กำลังเริ่มขึ้นนะพี่น้องกำลังเริ่มขึ้นนะ ตัวนี้ก็ไอ้ ลำใหญ่อยู่จักหน่อยอยู่ นี่กำลังเริ่มขึ้นน้อยๆยันได้ไอ้ ถ้าฝนถิ่มช่วงแล้วมันก็สิเน่าได้ซั่น เออนี่กำลังไอ้อันนี้ กำลังขึ้นกอนี่กำลังขึ้นเดี๋ยวพายเบิ่งอีกกอหนึ่งเด้อ พายเบิ่งกอกอสองลำ เมื่อเบาคือใส่ใหญ่เลย ผมตัดแต่ง ตัดแต่งให้มันเหลือซ้ำให้เนาะ ตัวนี้กำลังขึ้นพี่น้องเบิ่งเมื่อวาน มาถอนหญ้าออกให้เพิ่นโอ้กำลังขึ้นตัวนี่ปะ นี่อีดี ถอนหญ้ายางพานหรอว่าจังถอน กำลังเริ่มขึ้นหลายเนาะเฮ้ยทำไมสม ที่ซื้อกระปุกมาเฮ็ดไว้ ไปซื้อเขาแล้วมาแซ่บ ทำไมสมมันเข้ม นี่ตัวนี้กำลังขึ้นให้นี่ นี่ มาปลูกอะก็ว่าเฮ็ดหน่อไม้ส้มละนี่ ตัวเก่า ปลูกหน่อไม้ส้มปลูกไอ้เฮ็ดไอ้ หน่อไม้ดองไว้ไว้แกงไว้หยังนะ ไผ่กิมซุ่งนะครับตัวนี้มันไผ่ลวกมันไผ่ ไอ้อันนี้เดี๋ยวไผ่เบิ่งกอที่ว่ามันออกแล้วเด้อ นี่ ตัวนี้มันไอ้ ตัวเดียวนั่นละตัวนี้ว่ามันออกอีก เบิ่งลำมันเด้ ลำมันสองลำลำเดียวเนาะ บ่ให้มันเลี้ยงลำให้มันเลี้ยงต้น ก็สิจงว่าเฮ็ดแม่มันนะเดี๋ยวไผ่เบิ่งกอที่ว่า มันออกหลายออกเริ่มยาวแล้วกอแล้วเดี๋ยวเบิ่งไปดิ เห็นไหม บอกแล้วว่าอย่าให้ออกให้ออกออกยาว นี่ตัวนี้มันปีนอปีไก่นะฝนมาแหลงมันก็เน่ามันก็แห้งสิเลยล่ะ ถ้าเบิ่งหมู่นี้มันสิแห้งบ่นี่นี่มันขึ้นใหม่ นี่มันขึ้นใหม่นะพี่น้องนะ ตัวมันไอ้แหลงก็สิเน่าแบบนี้ละนี่เห็นไหม เน่าแห้งแบบนี้ละ นี่แม่นเด้อนี่ปูแต่บ่อยากขุดมัน หวานแม่นล่ะที่ทั้งผีบ่ทันออกเด้อพี่ ทั้งผีออกแล้วมึงละเนาะ หลายละงานนี่ พี่ เนาะนี่ แม่นบ่ถ้าขุดก็ได้แต่ว่ามันจะสิขุดไปหยังเนาะ มันบ่แม่นของป่าของของเจ้าของ เขาจงไว้ให้มัน งามๆคือจังซั่นเห็นบ่เออ อีกนี่ เห็นเนาะ กระทรวงนี่กระทรวงอาหารอีสานตามฤดูกาลเฮาก็หน่อไม้ ทางอีสานก็เฮ็ดหนัวทางนี้ก็มีหน่อไม้หน่อหยังสิละ เฮาก็ถ่ายทอดเรื่องราวของเฮาแบบนี้แหละวิถีชีวิต ของคนอีสานหาอยู่หากินในต่างแดนเนาะ ยังมากมายพี่น้องเอ้ยลูกน้องก็นอนเฝ้าเด้ ออกมื้ออื่นอีกบ่กี่มื้อก็ได้ตัดแล้ว แต่บ่มีหยังหลายหรอกครับก็ไว้ซ้ำนี่เด้อครับสวัสดีครับ